สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน Pupe Signature นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะปูเป้จะมาพูดถึงนะคะ การทำบุญทำทานนะคะ ว่า อานิสงส์ของการทำบุญทำทานของศาสนาพุทธนั้นนะคะอานิสงส์มากแค่ไหนนะ เป้จะเล่าให้ฟังนะคะสำหรับใครที่ไม่เชื่อนะคะ ลองมาฟังคลิปนี้ของปูเป้ก่อน เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยมันอยู่ในหัวของปูเป้มาตั้งนานแล้ว ปูเป้ก็อยากจะถ่ายทอดให้กับบุคคลทั่วๆไป ได้ที่นับถือศาสนาพุทธหรือไม่ได้นับถือศาสนาพุทธหรือไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลยก็ตาม มาฟังคำของปูเป้นะคะ ปูเป้น่ะโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเกิดมาจากครอบครัวที่ ทำบุญทำทานรักษาศีล5รักษาศีล8มาตลอดทำให้ปูเป้มีอะไรดีๆที่ได้เข้ามาในชีวิตหรืออาจจะเป็นเพราะการทำบุญจากชาติที่แล้วของปูเป้ก็ได้นะคะ ที่ทำให้ปูเป้ได้เกิดมา เป็นมนุษย์อีกครั้งแล้วก็ได้พบกับสัมมาสัมพุทธเจ้าในศาสนาพุทธนี้นะคะ เรื่องเล่าของปูเป้นั้นเป็นเรื่องเล่าที่ประหลาดสำหรับเกิดขึ้นในชุมชนในหมู่บ้านหรือคนรู้จักของปูเป้นั้น เขา เป็นคนจีนค่ะ เป็นคนจีน และเขาก็ไหว้เจ้า เขา ไม่ทำบุญ ไม่ทำทาน ไม่เข้าวัดเลย ครั้นเมื่อเขาตายลงไปนะคะ เขาตายไป แล้วเขาได้ไปพบกับท่านยมบาล ไปพบกับสิ่งของที่เขาได้ไหว้สักการะเทพเจ้าของเขา ซึ่งเป็นที่ธูป กองพะเนินเทินทึก เพราะว่าคนจีนส่วนมากเขาจะไหว้เจ้านะคะ เผากระดาษเงินกระดาษทอง เพื่อมีความเชื่อว่าสิ่งนั้นน่ะจะทำให้เขามีกินมีใช้ในโลกอนาคต แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย เขากลับพบว่ามันมีแต่กองขี้ธูปกองขี้เถ้า กองกระดาษที่เขาไหว้ไปนั้นน่ะ แทบจะทับตัวเขาเลยนะคะ ที่เขาเห็น เชื่อไหมว่าบุคคลคนนี้ ท่านยมได้พา ทัวร์นรกทุกสิ่งทุกอย่าง มองว่าสิ่งที่ทำไปบนโลกมนุษย์นี้ ตายไปจะได้กินแบบนี้แบบนั้นและได้เป็นแบบนั้นแบบนี้ เขาเป็นคนเดียวที่ ตายแล้วฟื้นในสมัยเมื่อปูเป้ยังเด็กๆ หลังจากที่เขาฟื้นกลับขึ้นมาจากความตายนะคะ เขาได้มาบอกกับคนในบ้าน ทุกคนเลย ว่าเนี่ยว่าอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ตายไปนี่ไม่มีอะไรกินแน่นอน เขาก็เลยตั้งหน้าตั้งตาทำบุญทำทานสร้างกุศลรักษาศีลห้า ถวายของถวายกับข้าวเข้าวัด เปลี่ยนจากการไหว้เจ้ามาเป็นเข้าวัดทำบุญ เอาของไปถวายพระ เอาปิ่นโตไปถวายพระในบัณฑล เพื่อสิ่งนี้ และอย่างหนึ่ง ปูเป้อยากจะบอกว่า แม่ของปูเป้นั้นน่ะ ก็สามารถเห็นได้ว่าของที่เราไปถวายพระนั้นน่ะ เราอะได้กินจริง และมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับปูเป้อีกมากมาย แต่ในคลิปนี้ก็คงลงไม่หมด แต่ปูเป้อาจจะบอกว่า การที่เรานั้นเกิดมาเป็นมนุษย์ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เราต้องทำบุญทำทานตั้งเท่าไหร่ เราถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้พบพระพุทธศาสนาในปัจจุบัน ปูเป้อยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไร นับถือศาสนาอะไรหรือไม่นับถือศาสนาอะไร เมื่อจุดจบแตกดับลงตายลงก็ไป ทุกคนต้องไปชดใช้กรรม ไปในที่ที่เดียวกันนั่นก็คือนรกกับสวรรค์ค่ะ อยากให้เพื่อนๆทุกท่านนั้นทำบุญทำทานเอาไว้เยอะๆ เพราะว่าการที่เกิดมาเป็นคนนั้นยากนัก การที่เราได้เกิดมาเป็นคนนั้นน่ะ เป็นการที่ว่าเรานั้นน่ะทำบุญสะสมเพื่อ ไม่ใช่ว่าชดใช้กรรม แต่จะไม่ให้เกิดอีกในต่อๆไป เราจะได้ไม่ต้องเกิดมาเป็นคนอีก เพื่อมาทำเวรทำกรรมสร้างกรรมกับคนอื่นอีกนั่นเองค่ะ